เจ้าอยู่ข้างขาข่อยนี่สีขาวเจ้าอยู่ไส
สบายดี มื้อนี้เราพามาเบิ่งศูนย์กักตัวแรงงานลาวเนาะที่มาจากเมืองไทย อยู่หลัก21เมืองปทุมพรเนาะแขวงจำปาสัก นี่คือสถานที่กักตัวของแรงงานเนาะนี่ก็คือแรงงานลาวที่มาจากไทยมื้อเช้านี้เนาะสถานที่กักตัวแรงงานลาวตอนนี้แรงงานลาวกำลังรอการตรวจเนาะตรวจวัดอุณหภูมิฝากพี่น้องและท่านผู้ชมทั้งหลายกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆและบ่อนนี้ก็คือการตรวจเนาะตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็กรอกข้อมูลวันเดือนปีไปกรุงเทพเนาะและชื่อบ้านชื่อเมืองชื่อแขวงชื่อแรงงานลาวที่มาจากเมืองไทยเนาะกรุงเทพมหานครกำลังลงทะเบียนเนาะรอลงทะเบียนอยู่นั่นก็คือท่านหมอเนาะกำลังวัดอุณหภูมิอยู่ นี่ก็คือแรงงานลาวเนาะ ที่กลับมาจากเมืองไทยเนาะกำลังเล่นกีฬากันอยู่ บ่อนนี้ก็คือห้องพักเนาะห้องพักที่แรงงานลาวมากักตัวกันเนาะ บริเวณรอบๆเนาะสวยดีเนาะ
เจ้าอยู่ทางขาข่อยนี่สีขาวเจ้าอยู่ไส
ในมื้อนี้ในตรงนี้ก็คือห้องเนาะห้องพักเนาะ ห้องที่พวกเรามาพักเนาะ ก็โอเคสวยดีเนาะ กว้างใหญ่ดีตอนนี้กำลังพากัน อนามัยอยู่เนาะเก็บกวาด บริเวณรอบๆเนาะ ห้องหนึ่งก็ให้อยู่10คนเนาะ10คนต่อห้องหนึ่งเนาะ โอเคเนาะคลิปเราก็จบลงเท่านี้เนาะสบายดีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันแหน่เด้อ